โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอ่อผมก็จะมาเล่น Free Fire อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่มาด้วยนะครับแต่ว่าผมเล่นไปแล้วนะครับเมื่อกี้มันมีให้รับของตรงนี้นะ แล้วก็เลือก ว่าจะเชิญใครนะครับ อ่าแล้วก็กดใส่ นั่นแหละ ตามนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เอ่อไปเปิดได้ได้ของอยู่นะเมื่อกี้ เห็นว่ามันได้บัตรเพชรนะเมื่อกี้น่ะ skin ปืนดีมากเลยแต่ไม่มีตังค์เติม โอ้โหของอย่างเกลือ ไม่น่าจะได้เล่นนะเนี่ย มา โอ้โห จังหวะนี้มันต้องมามันต้องมาสักอัน ปั๊บอ้าว ชีส <laughs> ได้อยู่
ใช้ระเบิดเก็บสีในด่าน
อ่าเรา เราก็มาแล้วนะครับผม
ต้องลอง
กูระเบิดเก็บสี่อ่ะ มันต้องยิงดาวเอ้ยมันต้องปาดาวทีละสองเลย
เอ้า เรามาช้ากว่าเพื่อนเลยเหรอ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
กูโดนไก่ยิงตาย
โอ
มึงอ้ยู่กับเพื่อนอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมีตัวหนึ่งเว้ยมันเล่นในมาร้อยมันจะแบบทำทรงไอ้พวกไก่ทำทรงแบบเฮ้ยกูเก่งมึงเล่นไฮไลท์อยู่จ้ะ
ไอ้เหี้ยกี่ตัววะเนี่ยไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไก่แม่งจะทำทรงยิงหัวกูแบบ เอ็ม ห้าร้อยแบบ one shot ไอ้เหี้ยแต่อัดตัวกูยับอันนี้ก็ไม่เอานะ ไอ้เหี้ย บ้ามัน
โดนยับเลยกู
อะไรทำทรงจะเล่นไอ้นี่โทษโทษอะไร
ได้เลย
เย้เอ็กว่ะ
อุ้ยแย่ว่ะ
เย้ เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งแอ็กว่ะ
อะไร ไม่มันดังจังวะ
ไอ้หมวก ใช่ไอ้หมวกเอฟอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอหัวหัวเวนอม
ไอ้หมวกเอฟก็เอฟไอ้ไอ้หมวกเอฟก็แอคเออสีสำคัญนี้อ่ะ
โอเคหมวกเอฟกับเวนอมพูดเลยมาเต้นท่านี้เว้ยมันจะเป็นท่าเอามือเอามือใช่ไหมเอานิ้วมากดหัวใจแล้วก็
อือหือ
แล้วก็กวักมือเข้ามาเหมือนแบบเอ้ยมึงเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยเออ ถ้ากูดูทรงนะมันน่าจะชื่อชื่ออะไรวะ ไอเอเอ็มมั้งประมาณนั้น เออ
อ้าวใครตาย
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยตีน
ยิงหัวบ้าง
เอา เอาเหี้ยตีนมึงรู้
ใครตาย
ตัวกระโดดยิงหัวไอ้เหี้ยเรื่อง
ใครตาย
โหจัด
ใครใครกระโดดยิงหัว
เฮ้ย
ไอ้ไม่รู้ตัวอะไรเลยไอ้เหี้ยแต่คมเกิน
โดนไปเต็ม
น่าจะหมวกเอ็ม
เหี้ยแม่งคมจริงเออคุยไม่ทันดีเหี้ยเนี่ยดูดิ
<laughs> เฮ้ยโคมจัดเลย
แม่งคมจัดไอ้เหี้ย
<laughs>
เยสทำตบว่ะเยส
เหี้ย damage กู
ใช้ไม่
เหมือนจะ
แม่งกระโดดยิงหัว
ได้เนาะ
มีตัวเหมือนจะมีตัวยิงตัวหนึ่งนะเว้ย
คมจัด โอ้ยกูกูหวั่นว่ะกูหวั่นในตัวนั้นว่ะไอ้เหี้ยไอ้หมวกเอฟอ่ะ
ซ้ำศพ ซ้ำศพแอ๊กกูพูดเลยกูไม่ยอมแค่นั้นแหละ
<laughs>
กูไม่ชอบ
กูหวั่นเลยเหี้ยกูหวั่นหมวกเอฟว่ะแม่ง
ชนะเขาให้ได้ก่อนไหม ฝั่งเราทำไมมีแต่สายเติม
ผม
ที่กูซ้ำ
วันนี้
เกิน
เล่นกูไม่ได้ซ้ำจริงจัง
สี่สี่เหี้ยอะไรก็โดนยิงหัวเลยเนาะโอ้โหเหี้ยนี่ยิงกู
ไอ้เหี้ยนั่นทำตรงจะยิงหัวกูจะอัดตัวเอ้า
เรียบร้อย
ไอ้ไม่ได้มาไอ้ตาย
กูมาอีกแล้วนะเมน
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ระเบิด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 
หัวกูแตกไอ้สัตว์หัวกูแตก
แน่ใจหมวกไอ้บ้าไอ้หมวกเอฟตึงด้วยระวังมันนะ
ดูดิเหี้ยแม่งก็คมเกิน
<laughs>
ไอ้หมวกเอฟไม่คมจริง
กูยอมรับเลยไอ้สัตว์
First blood.
บ้า
อ้าว
ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโคตรคม
ไปแล้วไปแล้วโอ้
ว้า
โอ้
ไอ้เหี้ยความตายวงกับเพื่อนไม่รอดหรอกเกมนี้ยังไงก็แพ้
<laughs> เพียนั่นแหละ
เหี้ยคมจัดอะ
เย้ เอสเย้
<laughs>
เห็นไหมไอ้หัวเวรอมเห็นปะ
ที่มันกี่นาทีเนี่ยจบ
ไอเอเอ็มอ่ะเอที่เอเอ็มอ่ะ
ไม่รู้เลยแต่กูเหี้ยมันก็คมเกินไป
อะไรใหญ่เหี้ยให้คนอื่นแบกทำแอคไอสัตว์รักคนอื่นนั่นน่ะกูดูทรงสามคิวได้เป็นหกรอบ แต่ว่ากูยังไม่ได้ซัก damage เลยว่ะมึงดูดิ มึงดูกูดิ
โอ้ยเหี้ย
มึงดูกูดิ
แม่งคมจัดอะเหี้ยไม่ไหววะ
<laughs>
แต่กูต้องถอดที่ชาร์จแล้วว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เบ็ดเลยสิ
ไม่น่ามีพี
มา
พีเลยตานี้แม่
กูครับกูกูไม่ยอมให้กับพวกไอ้ซ้ำศพแน่นอน
ยอมต้องต้องยอมอ่ะตานี้แม่
ก่อนให้มันก่อนไงสามถุงก่อนให้มันก่อน
ให้มันก่อน
แค่นั้นเอง
ที่มันสุดจริงเนี่ย
ไม่สุดเลย
สนุกดีนี่
ก็เหมือนจะมีตัวอยู่
กับแตก
เราต้องหาคนให้ได้ก่อนก่อนที่จะยิงนะ เราจะวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวตาย
สัตว์กูวิ่งมาฐานมันเลยวิ่งมาฐานมาเลยเนี่ย
โหเหี้ยอยู่ฐานกี่ตัวมันไหนเนี่ยสัตว์
สาม
อ้าว
โอ้ ไม่มีใครดูให้กูเลยเหรอไอ้อะไรวะไอ้เบอร์สองอ่ะไม่ดูให้กูเลยเหรอวะ
โอ้ เหี้ย มันมีตัวใช้ เอ็ม ห้าร้อย แล้วมันยิง
Blood.
กูตายด้วยปืนอะไรมึงรู้ไหมมันยิง
โอ้ย
ปืนตายด้วย
ตายแน่นอนเออ
เอ็มห้าร้อย มันใช้ เอ็ม ห้าร้อย ยิงหัวกูไอเสื้อเอทูสอีเจ้าคมเกิด
<laughs> เออ เดี๋ยวแพ้เพราะอะไรเดี๋ยว
ฮะ
ไอตีนมาดูกูตีนไอตีน
อะไรโอ้ยเหี้ยเอาอ่ะ
โอเค
เย็ดเย็ด เฮ้ยสภาพไอ้ที่
<laughs> ตาย เดี๋ยวเว้ยไปตายไป หลังเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมันจะมีตัวใช้
ผม
เอ็ม ห้าร้อยด้วยนะ
ไม่
ปั๊มยาก่อนไอสัตว์มันมาแล้ว
เกมแรก เกมแรกผ่านไปได้
แป๊บแป๊บตรงหลังคอนเทนเนอร์
จริงจริงเหี้ยไม่ไหว
ชิวหรือเปล่านี่
Double kill.
ชนะเกมหนึ่งนี่มีโอกาสพลิกเกม
เฮ้ยมึงว่ะ มัน
เฮ้ยไม่ต้องซื้อกระสุนนะแล้วมึงดู
เอ้ย ปืนมัน
damage กูดิมึงดู damage กู
ศูนย์ คือศูนย์
เนี่ยแล้วไม่ได้กินใครเลยไอ้สัตว์เหมือนซื้อปืนไหมเขายิงตายแล้วก็ขอเก็บไป
อืม
อะไรประมาณนั้นใช่
ไอ้นนโยตึงตานี้
ไอ้กูมึงได้เปรียบด้วยเพราะลูกซองควงมันแรง
เอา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 
มาแล้วเอ้ยเอ้ยนั่นแหละเออ
ไว้อยู่ไว้อยู่
ฝากได้ตั้ง
เอ้ย
เอ้ยเอา
Kill.
ไม่แต่แต่กูหน่อยกูขอร้องกูขอ
เย้
ได้ยังไม่แต่แต่กู มึงยอมมึงยอมให้เพื่อนในทีมมึงถูกเล่นใส่
Need equipment.
มึงยอมเหรอเพื่อน
Thanks.
เออเออที่หลังไม่ต้องนะขอบคุณแต่ไม่ต้องนะซื้อกูด้วยที่หลังนะ
ยังไงเขาก็ต้องยอม
ขอบคุณมากที่หลังต้องไม่ต้องการ
ขอบใจ
อันนี้ไม่ได้จะไฮไลท์แล้วแหละ
เหี้ยแม่งไม่ซ้ำให้กู
ไม่น่าจะต้องไฮไลท์ ยิงสองเม็ดไปเลยดีกว่า
เอาวะเอาวะ นี่เอาวะ
กดจริงแล้วไอ้ตัดกูจะไม่ damage ศูนย์ กูไม่กู damage ศูนย์ตอนจบเกมกูเคยเป็นนะคือยังไม่ได้ยิงใครเลย
กูก็เป็นเหมือนกันเป็นบ่อยด้วยเวลาเจอตี้ตึงจัด
เออ หลายรอบด้วยหลายรอบด้วยสี่ห้ารอบแล้วมั้งเนี่ย
สี่สี่ห้าหกอ้าวตายหนึ่ง
เหี้ย ก็เกินไปกูไม่ทำ
First blood.
เฮ้ยกูไม่ทำเหี้ยเลยนะกูตายแล้ว
ได้แล้วได้คิวแล้ว
ช่วยด้วย
ดีใจกูได้คิวกูได้ damage
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้วอลมันเก็บได้สูงสุดสามลูก
สองสามก็
กูไม่ทากินเบอร์ซี่เลย
Double kill.
ฮะ หมวกเอฟหมวกเอฟ เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน สวย
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ยมาวันนี้ มันไปแล้วนะ โอ้ไอ้เหี้ยมึงดูมันชุบไอ้สัตว์ชุบแบบหน้าด้านมึงดูไอ้เหี้ยชุบแบบหน้าด้านมาก
โอ้โห
ขอเดี๋ยวขอมันเข้าไปแล้วว่าอ่าเออแอคแอคเต้นใส่ทำไมเหรอมึงมึงมึงต้องพูดนะกูกูไม่อยากพูด
โอ้โหระเบิด
ที่บ้านมึงเลยระเบิดหรือไงวะ
ปั่นพวงไปดิระเบิด
เฮ้ยเจ๊กูตึง
อ้าวอ้าว
ดู
เออไม่รอด
เฮ้ยสัตว์
ระเบิดหมด
คะแนนอยู่
โอ้ยไม่ใช่ไอ้วอล
ทีมเรามันมีตัวเล่นไม่ดีด้วยคือมึงแหละ
<laughs> โทษทีมโทษทีม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอมันเข้าไปโอเคปะ
แบบเพื่อนตัวเอง
แล้วมึงเชิญกูมาโอเคปะ
ด่าเพื่อนตัวเองซะแล้ว
โอเคปะสิ โอเค ไอ้จีนมึงมึงมึงยังไม่ได้สักคิวเลยเหรอฟีนเพื่อนเลิฟ
ไม่
จะขึ้นไหมนี่
น้ำเป็นกูเยอะกว่ามึงนะ
โอเคมาเริ่มเกม <coughs> อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยคราวนี้มี Desert ด้วย ตอนนี้น่าจะชนะหรือเปล่า ไม่ชนะก็แพ้ อ้าวทำไมมีแรงโกด้วยวะน่ะ อืมเขาพากันมาดัน ล่วง
First blood.
อ้าว
เยี่ยมเลย
เห็นตอนนี้ เฮ้ย ไม่นะ
เยี่ยมเลยช่วยด้วย
เอาเอา หมดที่เลย โอ้
Double kill.
ขาอ่อน ไม่ไหวตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอ แล้วนี่มันชุดอะไรกันเนี่ย ไม่ได้โหลดทรัพยากรแต่ก็โหลดเผื่อบางชุดนะ <laughs> นี่จะต้องโหลดให้มันหมดเลยเหรอ โทษโทษโทษ ไปไหนแล้วเฮ้ยข้าง เย็นเสียงอยู่ข้างๆตัวข้างกำลังมา เฮ้ยไอวอลไม่ติด แอบถือนิดนึง
First blood.
เยี่ยมเลย
ลากก็ไม่โดนด้วย <coughs> เพื่อน
Double kill. Double kill.
เฮ้ย มันไม่ตาย <laughs> โอ้โห นี่เสียดายเลยนะเนี่ย เฮ้ย
Need equipment.
เสียดาย เสียดายแทนเพื่อน คราวหน้าเราจะต้องชนะให้ได้เลย
เยี่ยมเลย
นี่เราเสียดายเลยนะ เสียดายแทนเพื่อนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปอันนี้ให้โรยอันนี้โรย ไหนศัตรูอยู่ไหนเนี่ย โห ตรงนู้นสองเลยเหรอ หัว
First blood.
ยังไงต้องยุ่งกับพวกอะไรแบบนี้
Double kill.
ไม่ใช่ว่าจะดีซะทีเดียว <laughs>
Triple kill.
ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อกี้ตั้งใจเล่นนิดนึง แต่ว่าสูงสุดแค่นี้เนี่ยนะ มา เราจะตัดสินใจ อือหือ คนเรานี่ damage อย่างเยอะ เฮ้ยศัตรู หานลากหัวไม่โดน <laughs> เบาเลยเบาเลย โอ้โอ้โอ้ หัวแตกหัวแตก อุ้ยไหนเนี่ยอ๋อข้างบนเป้าก็เล็งไม่ได้ด้วย ตัวเดียวเนี่ย เพื่อนถ้าช่วยเราได้นี่
First blood.
ทีมมีโอกาสชนะ <laughs> อ้าว โอเค ดูอยู่แล้วแหละสามหนึ่งเนี่ยสู้มันได้อยู่แล้วแหละ มันอยู่ข้างบนข้างบน ใครบอกอยู่ตรงนั้นอ๋อมันลงแล้วเหรอ ยิงเลยยิงเลยเออ
Double kill.
เอาไอวอลตั้งเล่นซะงั้น งั้นเราขอปืนจากเพื่อนร่วมทีมแล้วกันเพื่อนปืน ต้องให้แล้วมั้งไม่ให้เลยเหรอ ขอหน่อยขอหน่อยครับ โอ้โห ไม่ให้เลยลูกซองนั่นน่ะสองกระบอกเลย งั้นเอาปืนนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ลูกซองที่ไม่มีแม็ก ยังไงก็ไม่ต้องใช้แล้วเลยมั้ง
First blood.
ล้มหัวฟาดพื้นไปดิครับ ล้มหัวฟาดพื้นไปดิครับ
Triple kill.
เยี่ยมเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังพลเราน้อยมาก
Need equipment.
ขอสักกระบอกเถอะ ซองเนี่ยขอเถอะ
Need equipment.
ซื้ออะไรให้หมดเลยเนี่ย ของเนี่ยมีอยู่ ซื้อให้หน่อยใครก็ได้ เฮ้ย ไม่มีใครซื้อให้เลยเหรือ เอา เอาครึ่งซองยาวซองควง ครึ่งซองนี่แหละ ซองครึ่งซอง นี่ไง เจอละ จะโยนมาเลยน้อง หลบได้
First blood.
โอ้ตรงนู้นก็มี อ๋อล้มไปแล้วนี่ ล้ม ไหวอยู่เนาะไหวอยู่เนาะตรงนั้นน่ะ
Double kill.
เฮ้ย เอาวะ ชนะไปได้ด้วยดี งั้นเรามาเริ่มกันแมตช์สุดท้ายกันเลย <laughs> แมตช์สุดท้ายนั่นก็คือแมตช์เฮ้ย แมตช์อะไรนะ แต่ไปตอนที่เล่นกันเลย กันนี้นะ อู้ เหลืองแพลตินัมเนี่ย ยังอยู่แพทอยู่เลยสองตามาเนี่ย มาแล้วสินะ วาย แล้วนี่มัน เอ่อ ปืนอะไรกันเนี่ย ของที่มาตอนเล่นเกม เป็นของโคตรจะอันติเมตมาก โอ้โห มันจะสู้กันได้ไหมนี่ ยิงหัวเม็ดหนึ่งนี่น่าจะ น่าจะปวดหัวนะเนี่ย ไม่ตายก็ปวดหัวแค่นั้นนะ แค่แต่ทำให้ปวดหัวก็พอแล้วเนี่ย ทำให้แค่ปวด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  <coughs> สลิดขึ้น
First blood.
เฮ้ยนี่มันเพลง เพลง เพลงแห่งไฮไลท์ เมื่อกี้นี่ผมยิงผิดพลาด เราก็รอ เราก็รอยิงจากตรงนี้แหละ ยิงผิดพลาดขนาดนี้
Double kill.
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel.
First blood.
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel. Yeah, I don't know what to do. I was born the back on the door. Shout out to my brother and you.
Double kill.
Yeah, I got two damn phones.
โอ้เครื่องโคตรกระตุก
Yeah, come and come and get
ดูยังไง
Man, I'm right. Don't need no second we can do all I don't wanna feel this way. I can't escape you. No, my heart is racing on place and I can't take it back.
เมื่อกี้เนี่ยตัวเหมือนอัดตัวไปเต็มๆเลยนะ
No, take it back. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel. Ay. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel.
เดี๋ยวผมจะอัด ตัวไปเต็มๆเน้นเน้นเน้นปวดๆเลย
Made me feel.
เอ้า
First blood.
แต่เกมนี้ว่าจะไปหาช็อตอยู่นะ
Double kill.
มาตอนนี้ครับ เราเจอผู้เล่นที่เอ่อบุกนะครับผม อ๋อ อ้าว หลุดเหรอ ยิงดีครับ เฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกเขาหัวยังไม่ตายเลยนะ อ้าว ตายอีกหนึ่ง เนี่ยเพื่อนตัวสุดท้าย
Double kill.
อ่า โอเคจบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วนะ